สวัสดีค่ะ จุ๊บนะคะจากมารวยแทรคเตอร์ เราเป็นศูนย์จำหน่ายรถไถและอะไหล่แท้จอห์นเดียร์ วันนี้นะคะ จุ๊บจะพามาพบกับรถแทรกเตอร์รุ่น ห้าศูนย์สี่ศูนย์ ดี เป็นแทรกเตอร์น้องใหม่ในตระกูล ห้า ดี
ในยามอาทิตย์อุทัยชาวไร่ชาวนาทำมาหากิน
เดี๋ยวเราจะพามาพบกับด้านหน้าของตัว ห้าศูนย์สี่ศูนย์ ดี นะคะ ซิลเป็นซิลโลหะ เพลาเป็นเพลาปิด
ทำเทือกในนาได้ดี
ด้านข้างของรถด้านนี้นะคะ เบรกเป็นระบบเบรกแช่น้ำมัน เกียร์ดีไซน์มาไว้ด้านข้าง ให้เหมาะสำหรับห้องโดยสารที่กว้างขวางขึ้นลงสะดวกสบายมากขึ้น ล้อของเราปรับความกว้างได้ถึง ห้า ระดับ โดยที่ไม่ต้องซื้อเพิ่ม เรายังมี เอส ซี วี Valve ชุดตัวต่อดัมต่อพ่วงลากผลผลิตไปขาย แขนยกของเรารับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งพันหกร้อย กิโลกรัม ถังน้ำมันของเรา บรรจุได้สูงสุดถึง หกสิบ ลิตร เดี๋ยวเราจะพามาดูด้านซ้ายของตัวรถ ห้าศูนย์สี่ศูนย์ ดี กันนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้าง ตัวนี้นะคะ มีช่องเสียบสายชาร์จโทรศัพท์ ปั๊มเป็นปั๊มแถวเรียง ระบบ safety หน้ารถของเรา ฝากระโปรงของเรา มีกุญแจ safety กันมอดแบตหาย กรองของเราเป็นกรองแห้งสองชั้น มีเซ็นเซอร์การตันของกรองขึ้นที่หน้าจอ สะดวกสบายมากขึ้น ระบบระบายความร้อน ระบายความร้อนด้วยน้ำ รถแทรกเตอร์ ห้าศูนย์สี่ศูนย์ ดี เป็นระบบ สาม สูบ ทำงานได้สูงสุด สองพันหนึ่งร้อย รอบต่อนาที มีแรงบิดสำรองในการทำงานสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก นิวตันเมตร เป็นระบบ แปด เกียร์เดินหน้า สี่ เกียร์ถอยหลัง สำหรับโปรโมชั่นสำหรับตัว ห้าศูนย์สี่ศูนย์ ดี ของเรา เราแถมฟรีอุปกรณ์ต่อพ่วง สอง ชิ้น และฟรีบริการขนส่งถึงหน้าบ้าน โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น สำหรับลูกค้าที่มองหารถไถจอห์นเดียร์ไว้ใช้งาน สามารถติดตามทางเพจ Facebook ของมารวยแทรคเตอร์ ศูนย์จำหน่ายรถไถและอะไหล่แท้จอห์นเดียร์ หรือเบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ ห้า ห้า หก สาม หก สี่ ถ้าคุณกำลังมองหารถไถคุณภาพดี เรารอคุณอยู่ที่มารวยแทรคเตอร์นะคะ
นาทอง เมื่อมีจอห์นเดียร์ก็สบายเป็นกองสามสิบหกแรงม้าขับเคลื่อนแคล้วคล่อง